สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกในการติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ให้ท่านเข้าไปที่ Facebook นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ มีวิดีโอให้ชมเหมือนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับนาๆท่านใดที่ชอบอุปกรณ์ตกปลาชอบหากินนะครับ หาอยู่หากินนะครับ ก็ร้านเรามีอุปกรณ์ตกปลาขายนะครับ ผ่านมาทางนี้ทางตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ แวะมาซื้ออุปกรณ์ตกปลาได้นะครับ เดี๋ยวผมลดให้พิเศษนะครับสำหรับวันนี้ผมพามาดูเจ้าตัว Honda CRV คันนี้นะครับ CRV Gen สอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ ได้ Airbag คู่หน้านะครับ ได้สอง สองลูกนะครับ แล้วก็เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ พาชมสภาพว่าเป็นยังไงนะครับ รถราคาแสนนิดๆนะครับ มาดูนะครับ สีสันนะครับ เคยเก็บสีแค่บางชิ้น ล้อเป็นลายเดิมของเขานะครับนะครับ ส่วนยางจะอยู่ที่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ยาง บี เอฟ สองพันสิบแปด นะครับ จะออกสไตล์ออฟโรดเนื่องจากตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นขับสี่ full time นะครับ ก็คือเมื่อติดหนักนะครับ หรือว่าติดลมนะครับ มันจะทำงานออโต้ของมันเองนะครับ พามาชมสภาพนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนะครับ ดูนะครับภายในนะครับ สวยงามยังสมบูรณ์ ภายในเบาะนี่ครับจะมีแตกลายงานนะครับ แต่ว่าไม่ฉีกขาดนะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นเบาะแท้นะครับ ไม่มีฉีกขาดสักตัวนะครับ สภาพยังถือว่านะครับ ใช้งานได้อีกนานนะครับ ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับ ส่วนนะครับ book service นะครับ อยู่ครบนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ คู่มือการใช้ ซี ดี นะครับ book service ต่างๆ สมุดการใช้งานต่างๆ อยู่นี่มีครบนะครับผมนะครับ อ่านี่นะครับ ก็คือมันเป็นรถบ้านแท้นะครับ เป็นรถตีเทิร์นโชว์รูมนะครับผมนะครับท่านใดที่หา CRV ใช้นะครับ สักคันนะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับ มาดูนะครับ เรื่องความเดิมนะครับ แกะยากนิดนึงนะครับนี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับรถไม่มีความไม่มีชนหนักนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ รถจะไม่มีคว่ำนะครับ ไม่มีชนด้านข้างด้านท้ายนะครับนะครับ เดี๋ยวจะผมจะพาดูจุดที่เป็นตำหนิและเคยผ่านการเก็บงานนะครับ นี่มาดูเรื่องเล่มนะครับ เล่มนะครับ เปลี่ยนเล่มใหม่นะครับ ออกจาก ออกให้ใหม่ฉบับเก่ารายการเต็มนะครับรายการเต็มเนื่องจากนะครับต่อภาษีนะครับมันก็ลดหลายปีนะครับมันก็จะเต็มหน้า หน้าสิบหกนี่ครับพอมันเต็มปุ๊บไม่มีที่จะรันต่อนะครับมันก็ขึ้นเล่มใหม่นะครับแต่ว่าเขาก็จะระบุไว้ว่า เปลี่ยนเล่มใหม่เพราะว่ารายการเต็มหรือว่าเกิดจากชำรุดสูญหายนะครับแต่คันนี้รายการเต็มนะครับ ดูนะครับ เจ้าของเดียวยังไงนะครับเรามาดูถึงแม้จะรายการเต็มนะครับ รถจดทะเบียนยี่สิบหกมิถุนายนสองห้าสี่ห้านะครับผู้ครอบครองลำดับที่หนึ่ง มิถุนายนสองห้าสี่ห้านี่คือผู้ซื้อที่เป็นเจ้าของเดียวและซื้อเงินสดด้วยนะครับถ้าเป็นเงินสดนะครับอาจจะเป็นลำดับที่สองณวันที่เท่านั้นเท่านี้นะครับตัวนี้เป็นซื้อเงินสดด้วยนะครับ เจ้าของเดียวนะครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ สี่สูบหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับหรือว่า สองพัน ซีซีนะครับนะครับเป็นเครื่อง เค ยี่สิบ นะครับเครื่องตรงรุ่นของเขารุ่นเครื่องมาจากศูนย์เลยนะครับ นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่มีการติดแก๊สใดๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเล่มหรือตัวรถนะครับ อ่า ภาษีนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็นะครับ รายการโอนไม่มีปัญหาอะไรนะครับแค่โอนกรรมสิทธิ์นะครับธรรมดานะครับนี่ รายการเต็มนะครับ เปลี่ยนเลขป้ายทะเบียนนะครับจากเลขเดิมนี้เป็นตัวใหม่นะครับแค่นี้นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมเลยนะครับ ท่านใดที่หารถใช้งานนะครับก็ CRV คันนี้นะครับการขับขี่ของเขาได้ทั้งความนิ่มนวลนะครับได้ทั้งออฟโรดด้วยนะครับ มาดูนะครับ ทางโซนด้านหลังนะครับ มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงคือกุญแจรีโมทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างเขาดูเพราะว่า กุญแจรีโมทตัวนี้มันเป็นรีโมทติดตั้งนะครับอาจจะล็อกบ้างไม่ล็อกบ้างเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวพาดูอีกทีนึงนะครับมาดูทางด้านหลังกันก่อนนะครับตัวนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ มาดูทางด้านท้ายนะครับประตูหลังนะครับ นี่ครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับกว้างขวางนะครับใช้ใช้ในการออกเที่ยวนะครับวางกระเป๋าได้หลายใบมากนะครับ นะมาดูเรื่องว่าติดแก๊สหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่แผ่นพรมนะครับนี่คือตัวนะครับ ตัวกระบะนะครับ เดี๋ยวผมเปิดนะครับเปิด นี่ครับตัวเก็บของนะครับจริงๆตัวนี้จะเป็นห้องสัมภาระเก็บของต่างๆนะครับยางอะไหล่มันจะอยู่ด้านหลังนะครับ จะอยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับจริงๆก็เป็นหลุมวางอะไหล่ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับดีอย่างหนึ่งสำหรับ CRV นะครับของเขาก็จะมีโต๊ะนะครับ โต๊ะที่ใช้ในการนะครับเพื่อออกเที่ยวนะครับคือเขาทำมาในแนวนี้นะครับ นี่นะครับก็ออกมาตั้งข้างนอกได้เลยนะครับมันดีมากนะครับ นะครับสำหรับเราออกไปเที่ยวหรือว่าไปไหนนะครับโต๊ะนะครับยกมาข้างนอกตั้งได้เลยนะครับส่วนการพับเก็บก็ง่ายๆนะครับ ขอพับเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ ใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับดีมากนะครับมี CRV นะครับที่เห็นเป็นโต๊ะอย่างนี้นะครับ รุ่นอื่นจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นะพื้นที่ก็เก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ ด้านท้ายสะอาดสะอ้านไม่มีเจาะติดเครื่องเสียงใดๆนะครับผมไม่มีจิตแก๊ปนะครับหลุมอะไรเมื่อกี้ก็ไม่มีการเจาะติดแก๊ปนะครับ ส่วนยางอะไรจะอยู่นี่นะครับ แล้วก็ตำหนิที่ผมจะต้องแก้ให้นะครับผมจะแก้เรื่องของฟิล์มนะครับให้เขาติดฟิล์มใหม่นะให้นะครับฟิล์มไม่สวยนะมาดูทางด้านท้ายนะครับริ้วรอยฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ยางชุดเดียวกันนะครับสองพันสิบแปดเหมือนกันนะครับ นะครับลูกค้านะครับก็ใช้ของดีอยู่นะครับก็ใช้ บี เอฟ นะครับ ดูนะครับความเดิมฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนนะครับไม่คว่ำแน่นอนนะครับ มาดูที่ด้านหน้านะครับผม มาดูฝั่งนี้นะครับ ความเดิมก่อนนะครับผม นะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์ค ดึงออกยากนะครับไม่ค่อยมีใครมาดึงดูนะครับ นะครับนอกจากพ่อค้าที่จะซื้อกันเองนะครับพ่อค้าที่จะ ไปซื้อรถนะครับก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับส่วนเจ้าของรถนะครับไม่มีใครมาดึงดูนะครับใช้งานก็คือใช้งานไปนะครับ นะครับแอร์แบ็กนะครับได้แอร์แบ็กไมล์คันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับมาอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน นะ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ สองแสนเก้าหมื่น รถอายุประมาณนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับยังสามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะครับ นะครับ สองแสน สามแสน โลสบายๆนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็เป็นขับสี่นะครับ มาดูนะครับ มาดูนะครับด้านท้ายนะครับให้เราส่องดูนะครับ ส่องดูที่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นเพลาหลังอยู่ครบนะครับ เพลาขับหลังจะอยู่ครบนะครับผมนะครับซึ่งเป็นเฟืองท้ายนะครับจริงๆรถพวกนี้คือขับหน้านะครับ ขับหน้าแล้วก็ถ้ามี full time นะครับตัวมันจะมีเพลาหลังด้วยมีเพลาขับด้วยเมื่อติดหล่มนะครับ ระบบมันจะทำงานของมันเองก็คือส่งแรงไปที่เพลาหลังให้ปั่นช่วยนะครับก็ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ถือว่าติดหนักหรือลุยหนักเหมือนพวกกระบะนะครับ อ่ะมาดูทางด้านห้องเครื่องนะครับ คันนี้ภาษีอยู่ที่หกสิบห้านะครับหกสิบห้ามิถุนายนนะครับอีกหลายเดือนอยู่นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับนี่มาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับรถก็มีนะครับตำหนิก็คือรถมันแตะมานิดนึงก็คือมาประมาณนี้นะครับไม่ถึงเครื่องนะครับแล้วก็เจ้าของเดิมก็น่าจะเคลมและทำสีไปนะครับก็คือเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับ คือนะครับสังเกตนะครับที่ผมรายงานนะครับก็คือพวกนี้นะครับมันจะไม่มีจากศูนย์ Honda ที่ผลิตมานะครับมันก็เป็นโลโก้ที่เป็นฝากระโปรงทั่วไปนะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าขี้เหร่นะครับแล้วก็ไม่มีผลต่อการขับขี่นะครับ มาดูคานหน้าเม็ดอังเม็ดอาร์คนะครับ แก้มนะครับเบ้าโช้คเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนหมดนะครับ นะครับสติ๊กเกอร์นะครับตัวนั้นเป็นสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดนะครับแต่มันลอกล่อนไปเฉยๆนะครับ นะครับให้ดูนะครับนี่ เอ บี เอส นะครับปั๊ม power นะครับกระปุก power ปั๊ม power นะครับ เครื่องตัวนี้เป็น เค ยี่สิบ นะครับ มาดูทางด้านนี้นะครับนี่ คันหน้าเขาอาจจะไล่มาบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังคงเดิมอยู่นะครับมอกยังอยู่นะครับนี่ครับเพจนะครับสติ๊กเกอร์ยังไม่ลอกเลยนะครับนี่ นะเบ้าโช้คเดิมๆพวกนี้นะครับรถมันไม่ได้ชนหนักนะครับ มาดูนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม นะครับรถสตาร์ทติดไม่ยากนะครับแต่ว่านะครับรถเก๋งนะครับ ตอนช่วงเช้านะครับเมื่อรถสตาร์ทนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับรอบมันจะเร่งนิดนึง เร่งให้อุณหภูมิเครื่องนะครับมันอยู่ในระดับอุณหภูมิที่เขาเซตไว้นะครับพอมันได้อุณหภูมิที่มันต้องการแล้วนะครับมันก็จะนิ่งกลับคืนมาอยู่ที่รอบประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย รอบนะครับ แปดร้อยถึงเก้าร้อย รอบนะครับตอนนี้รอบมันจะเหมือนมันเร่งอยู่นะครับรอสักพักนะครับเครื่องเย็นรถจะกลับมาอุณหภูมิรอบเครื่องจะอยู่เท่าเดิมนะครับ นี่ครับดูนะครับเลขเลขตัวถังนะครับรุ่นนี้จะไม่มีเลขแชสซีนะครับเนื่องจากตัวถังกับเลขตัวแชสซีนะครับมันเป็นตัวเดียวกันติดกันนะครับนะครับเลขตัวถังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนเลขเครื่องนะครับจะอยู่จุดต่อเกียร์นะครับ Honda นะครับระหว่างเสื้อสูบกับเกียร์นะครับจะอยู่ตรงนั้นนะครับดูง่ายๆนะครับนี่นะครับพอเครื่องมันได้อุณหภูมิปุ๊บมันก็จะรอบอยู่ปกติอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดร้อย รอบนะครับ อ่ะนี่ครับปกติแล้วนะครับดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ นะครับไม่มีไอแน่นอนนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ปัญหาเครื่องไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของความร้อนนะครับหรือว่าฝาสูบโป่งอะไรต่างๆตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สปัญหาไม่ค่อยมีอยู่แล้วแล้วก็เป็นรถที่เขาดูแลดีมากๆนะครับสำหรับผมที่มองอยู่ว่ารถอายุประมาณนี้ใช้งานมาประมาณนี้แต่ก็ยังคงสภาพที่ ดูดีมากนะครับ มาดูเรื่องความร้อนนะครับ นะครับ นี่นะครับ ระบบน้ำนะครับ ก็น้ำยานะครับมันจะออกเป็นสีออกเขียวๆนิดหน่อยนะครับ นะครับ อ่ะ ไม่มีนะครับไม่มีเรื่องของ น้ำดันนะครับไม่มีของฟองอากาศนะครับก็ถือว่าโอเคเครื่องผ่านนะครับ อ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาขับขี่นะครับเดี๋ยวขับขี่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปขี่กันนะครับ พอดีผมจะไปดูรถอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรถกระบะนะครับเดี๋ยวพาขับเลยนะครับก็ขี่คันนี้ไปเลยครับที่ นะครับ สารคามนะครับ เล่มชุดออนชุดโอนพร้อมนะครับกุญแจรีโมทนะครับรีโมทนะครับตัวนี้เป็นรีโมทติดตั้งมานะครับ นะครับก็เดี๋ยวจัดการให้เขาเช็คระบบชุด นะครับกุญแจใหม่นะครับให้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่ากุญแจติดตั้งนะครับส่วนมากมันจะชอบนะครับคำสั่งไม่ค่อยละเอียดนะครับเหมือนกับ ตัวรีโมทแท้นะครับ ตัวนี้เป็นคันเบรกมือนะครับเวลาจะเราจะลงเรากดนะครับแล้วดึงมานิดนึงนะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อ่ะนี่ก็มีน้ำมันไฟโชว์น้ำมันครับยังไม่เติมนะครับเดี๋ยวผมจัดการนะครับก็คือนะครับสิ่งที่จะทำให้นะครับก็มี นะครับไฟตัดหมอกที่รุ่นนี้จริงๆไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจัดการใส่ให้นะครับเพราะว่า ตัวกันชนหน้ามันโหว่ไปนะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจัดการใส่ให้นะครับ แล้วก็ติดฟิล์มให้ใหม่นะครับ ติดฟิล์มให้ใหม่ก็จะอยู่ที่พวกบานหลังนะครับ นะครับบานหน้าต่างๆลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับดีมาแล้วนะครับ เราจะลองขับถนนใหญ่นะครับผมลองดูนะครับ ว่าการขับขี่จะเป็นยังไงนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติเกียร์รันดีนะครับไม่มีกระตุกนะครับผม นะครับเล่มชุดโอนพร้อมเลยได้รถมือเดียวนะครับ ส่วนคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวผมนะครับเปลี่ยนของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ แล้วก็ เฟืองท้ายให้นะครับชุดนี้มีเฟืองท้ายนะครับแล้วก็ นะครับชุดต่างๆนะครับดูแลรักษาเรื่องของกองเรื่องอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับก็คือเอาไปใช้งานเลยนะครับ นะครับราคาก็พร้อมส่งด้วยนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ต่อรองมาได้นะครับ นะครับเป็นรถที่นะครับดูเกียร์นะครับ เกียร์การเปลี่ยนเกียร์ไม่รู้สึกกระตุกนะครับเพราะเพราะเกียร์ลูกค้านะครับน่าจะดูแลดีนะครับเข้าศูนย์นะครับดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวอย่างตรงนะครับไม่ขี่รถกระชากไม่ใช้รถสมบุกสมบันนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับท่านใดสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า แปดนะครับสอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้านะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า สี่นะครับสี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งอยากดูรถตัวจริงนะครับ ให้ท่านโทรสอบถามก่อนนะครับว่ารถมีติดนัดหรือเปล่านะครับมีใครจองหรือเปล่านะครับก็ถ้าไม่มีใครติดนัดหรือจองนะครับมาได้นะครับที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ อ่านี่นะครับการขับขี่ให้ดูนะครับ ดูยาวไปหน่อยนะครับการขับขี่นี่ครับผมก็ขี่อยู่ที่เก้าสิบกิโลเมตรนะครับรอบอยู่ที่ สองพัน นิดๆนะครับ นะครับช่วงล่างของเขานะครับอาจจะไม่นิ่มนวลเท่ากับรถเก๋ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราจะไปเทียบกับพวก Accord นะครับไม่ได้เพราะว่าช่วงล่างมันคนละแบบนะครับ Accord นะครับในทางเรียบเขาไปได้นะครับแต่ทางลุยหน่อยนะครับ เขาจะไปไม่ได้แต่ถ้าเป็น CRV เขาไปได้นะครับติดลมถนนลื่นนิดๆหน่อยๆเขาไปสามารถไปได้นะครับ นะครับช่วงล่างมันก็จะแลกมาด้วยรถสูงมันก็จะมีการดิ้นบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่า ยังไงก็ขับขี่ดีมากกว่ากระบะนะครับ นะครับรถนะครับเก๋งเก่านะครับเหมาะสมความเร็วที่ใช้นะครับจริงๆก็อยู่ประมาณร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่กำลังดีนะครับ อย่าไปทำความเร็วมันมากเกินไปนะครับรถเก่าๆหลายๆอย่างมันก็จะมีการสึกหรอไปไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำยางนะครับหรือว่าภายในที่เราไม่รู้นะครับเพราะว่าการใช้งานบางอันบางอย่างนะครับเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะเสียตอนไหนแล้วก็ไม่มีใครที่จะมานั่งว่า สองแสน โล หนึ่งแสน โลจะต้องเปลี่ยนหมดทุกอย่างนะครับ ก็คือเราต้องหมั่นตรวจสอบนะครับ ใช้รถมือสองอย่าลืมนะครับก่อนการใช้งานหรือเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะครับเปิดฝากระโปรงดูสักหน่อยนะครับว่ามีหนูกัดสายไฟหรือเปล่านะครับมีน้ำหล่อเย็น ถึงระดับหรือเปล่าน้ำมันเครื่องนะครับเป็นยังไงบ้างถึงระดับไหมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราส่องนะครับ ส่องดูใต้ ห้องเครื่องนะครับก็คือลอดใต้ท้องดูนะครับว่ามีจุดไหนซึมหรือว่าน้ำอะไรรั่วออกมาหรือเปล่าผิดสังเกตไหมนะครับ อย่าลืมนะครับรถมือสองต้องใส่ใจกับเขาหน่อยนะครับพอเราใช้ไปสักพักในระดับหนึ่งที่เราดูแลมันดีแล้วนะครับเรารู้จักรถรู้จักใจรถคันนี้แล้วนะครับมันก็จะไม่มีปัญหานะครับใช้งานเดินทางไกลๆได้สบายนะครับ ครับนี่ก็การขับขี่นะครับเปลี่ยนเกียร์ปกตินะครับการขับขี่ดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทต่อรองกันมาได้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ นะครับก่อนที่จะจัดส่งนะครับลูกค้าถ้าไม่ได้มาหรือว่ามานะครับก็มีการมัดจำ หนึ่งหมื่น นะครับก็จัดส่งให้ นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ